100%นะครับไป
อ้า โอ้ย โอ้
โอ้ย
ย
อะไรครับเนี่ย
โอ้
โอ้ตีเต้นแม่คุณทำอะไรครับเนี่ย
ย
ฮะโอ้โห เดี๋ยวแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงพี่ปีเตอร์โดนเตะขนาดนี้
ถ้าแบบนี้นะครับเราก็มีหลายอย่างที่ช่วยได้นะครับ แต่หนึ่งสิ่งเลยที่ช่วยได้นะครับก็คือโภชนาการครับ ฉะนั้น zinc นะครับในกรณีนี้เนี่ยช่วยได้โดยตรงเลยนะครับ zinc เนี่ยจะมีส่วนช่วยในการซ่อมแซมบาดแผล หรือว่าเวลาที่เราบาดเจ็บ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราโดนเตะแบบนี้เราอยากที่จะหายไวๆกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม เราก็ต้องมี zinc นะครับ มากไปกว่านั้นนะครับ การที่เรามี zinc เนี่ยเวลาที่เราออกกำลังกายนะครับ ภูมิเราเนี่ยจะเหนือกว่าคนอื่น แต่ในช่วงเวลาเราเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะครับ วันรุ่งขึ้นหรือวันหลังจากนั้นอ่ะภูมิเราจะน้อยกว่าคนอื่น เราจะสามารถป่วยได้ง่ายกว่าคนอื่น แต่การที่เรามี zinc ครับจะช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานนะครับ เราจะได้ซ้อมตลอดปีโดยไม่ป่วยไงล่ะครับ
โอ้โห นี่มัน แล้วอันนี้มันดีครอบคลุมขนาดนี้ ไม่กินไม่ได้แล้ว อย่างนี้ฝ่าไทน้อยต้องเอาไปต้องเอาไหมเนี่ย ถ้าให้ไปกินเอาไหม
เอาพี่
แต่อะถ้าจะเอาใช่ไหม คุณไปกดสั่งซื้อเอาเองในตะกร้า ข้างล่างครับผม โปร1แถม1ครับ ซิงค์ยี่ห้ออะไรเนี่ยพี่ปีเตอร์
นี่ครับเมดิต้าครับผม
เมดิต้า
อันนี้ก็เปรียบเสมือนน้ำเต้าวิเศษในหนังจีนนะครับปุ๊บเม็ดหนึ่งพรุ่งนี้ดีขึ้น
นะ นี่นะครับผม ตอนนี้ครับมีโปร1แถม1 250 บาท นี่ คุณไปกดสั่งกันนะอ่ะงี้ก่อนผมให้คุณไปก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวคุณกดสั่งมาแล้วก็เอามาคืนผม โอเคไหมเอาไปกินรักษาตัวเองก่อน
ได้ครับพี่
โอเคนะผม อยากสั่งซื้อในตะกร้านี้นะครับผม